ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แอดจะนำเสนอตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปู่ศูนย์เจ็ดเพิ่นส่งตัวเลขมาให้แล้วเพราะว่า มื้ออื่นนะเพิ่น ติดธุระเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลย บ่ต้องให้แอดโทรเพิ่นส่งตัวเลขมาให้แล้ว เดี๋ยวแอดจะลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนเฮาสิไปเมืองตัวเลขแนวทางเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า เฮาก็มาเมืองตัวเลขแนวทางของ ปู่ศูนย์เจ็ดงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้บนมาโลดที่เจ็ด ล่องหก ก็เข้าที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะแปดเจ็ดนะคะเข้ารูดนะคะเข้ารูด ส่วนล่างนะคะล่าง ให้รูดสามกับสอง ปรากฏว่า เข้าสามคือสามศูนย์ล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ไปเมืองน้ำกันค่ะว่า ตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเมืองน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดูด้วยกันเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางปู่ศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะบน บนนะคะ บนวิ่งลูดที่ห้ารองสี่ วิ่งลูดที่ห้า รองสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขจับคู่ให้มี หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า หกหกเจ็ดหกแล้วก็แปดหกนะคะ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ด ปู่ศูนย์เจ็ดให้เน้นที่ หกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทางบนของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะส่วนล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ ล่าง วิ่งรูดที่หนึ่งรองศูนย์ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะแล้วก็ล่องศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่ก็จะมีเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สอง หนึ่งสองนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้เน้นที่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ นี่คือตัวปูศูนย์เจ็ดให้เน้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ วิ่งนะคะ เน้นที่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ด บ่พลาดได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่บนกับล่างแล้วค่ะกับบนล่าง งวดนี้สิเป็นจังใดขอให้ท่านผู้ชมได้ พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วแอดขอทบทวนตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ ปูศูนย์เจ็ดให้บนที่ วิ่งรูดที่ห้ารองสี่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขจับคู่ก็มีหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเน้น ตัวรองมีหกหก หกหกหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด แปดหกแปดเจ็ดนะคะอันนี้คือตัวรองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนล่างนะคะล่างให้วิ่งรูดที่หนึ่งรองศูนย์ ตัวเลขจับคู่มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ตัวที่อาจารย์โอ้ยตัวที่ปูนวงวิ่งเอ้ยวงกลมมาให้ คือหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหลักกะหนึ่งหนึ่ง เนาะค่ะเนาะ ที่วงนี้คือปูเพิ่นเน้นนะคะตัวปูเพิ่นเน้น ท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดก็มี ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือ บนเก้าชุดล่างเก้าชุดนะคะ ครั้งที่แล้วก็คือกันค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขไปเข้าที่วิ่งลูดนะคะไปเข้าที่ตัวลูดนะคะเพราะว่าตัวจับคู่ ไปบ่ถึง เจ็ดกับฮอดเจ็ดสามนะคะแต่ว่าเที่ยวนี้ ท่านผู้ชมก็อย่าสลาใจวิ่งลูดห้าวิ่งลูดหนึ่งไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ของปูบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน โชคหมานร่ำรวยค่ะท่านผู้ชมค่ะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนเดินทางไปไสขอให้ปลอดภัยไร้กังวลเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจอแต่สิ่งดีๆมีโชคกับท่านผู้ชมค่ะเงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ สำหรับคลิปนี้แรงนี้ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ด ปู่เพิ่นก็มั่นใจเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นไม่ว่าสิเป็นล่างเก้าชุดบนเก้าชุด ก็เข้าทุกงวดเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ได้นำไปพิจารณา ได้นำไปเสี่ยงซื้อนำไปคัดกรอง อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อบ่เป็นการประมาทท่านผู้ชมก็อย่าลืมรูดไว้นำพร้อม ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ก็ลาวพัฒนา เมื่อคืนนี้นะคะ ตัวเลขนะซ้ำกันหลายกันท่านผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะสาม สามนี่เจ้าได้มากกับสาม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 ตลอด แอดว่าบ่พลาดแน่นอนสามล่องมากคือเจ็ดนะคะ ออกทั้งสองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขซ้ำตัวเลขชนนะคะตัววิ่งชน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ เอ่อมึงแต่ละคลิปมึงแต่ละอาจารย์ก็ขอให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ สังเกตมึงเอาว่าตัวใดควรจะ แม่นบ่ตัวใดควรจะนำมาเสี่ยงซื้อ นำไปเปรียบเทียบเหตุการณ์บ้านกันอีกเทื่อนึงกับพิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและเดือดร้อนผู้อื่น แล้วก็นำไปเปรียบเทียบของอาจารย์อื่นนำพร้อมเนาะค่ะเนาะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะบ่มีผู้ใดเก่งที่สุดหรอกค่ะท่านผู้ชมค่ะเกี่ยวกับตัวเลข แนวทาง มีเข้าก็มีหลุดได้ มีหลุดก็มีเข้าได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนมาตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใส่ตลอดไปนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ